สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดนะครับ หารถในราคาที่เบาๆใช้งานได้อยู่นะครับ คันนี้นะครับเป็น Toyota Soluna มุมส้มนะครับ เป็นปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เกียร์กระปุกนะครับ เกียร์ธรรมดา เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ยังสภาพพร้อมใช้งานนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ เปิดไว้ราคา สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ อยู่พระนครศรีอยุธยา ใครหาอยู่นะครับสำหรับรถใช้งานนะครับ ก็คันนี้ไม่น่าจะผิดหวังครับ ไปตรวจสอบไปเช็คสภาพเครื่องยนต์ดูครับ แล้วก็ประเมิน จากนั้นก็ตัดสินใจนะครับว่าเราใช้งานได้หรือเปล่า ขับรถกลับบ้านได้เลยนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับรถที่ใช้งานง่ายๆไม่จุกจิกก็ต้องเป็น Soluna นี่แหละครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับใน Soluna ขับในแฟนเพจ Facebook นะครับ ก็ท่านก็จะได้ข้อมูลและเรื่องราวของการดูแลนะครับ มีอะไรที่ไหนช่างที่ไหนเก่งรับรองตัวนี้ก็ใช้งานไม่จุกจิกแน่นอนครับ ลองหาข้อมูลดูก่อนก็ได้สำหรับใครที่ยังไม่มั่นใจนะครับ แต่ด้วยงบประมาณขนาดนี้นะครับ สภาพนี้ก็ถือว่า น่าเอาไปใช้ครับ ลองดูนะครับ ตัดสินใจได้เลย ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ สวัสดีครับ